วยอยากช่วยอยากช่วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่บอกให้พริกเดี๋ยวให้มันสุกก่อนโอเคไหมโอ้ยถอนหายใจเสียใจ
เอ๊ะทำไมมันดำอ่ะ
ฮะทำไมมันดำ
เออมันโดนควันไฟไม่เป็นไร
มันสุกแล้ว
ยัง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 ลูกอย่าทำอย่าทำ
มา มา มานั่ง
นั่งผิงไฟนั่งผิงไฟเหรอ
มาให้ให้ให้แม่ดาดูให้แม่ดาดูลูก
เบะช่วย ให้ไม่ได้ช่วย
ยังยังพุกเมื่อกี้นี่เองพริกเมื่อกี้นี่เองแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อุ้ยหอม
ย่าทำไมของย่าจอดับอ่ะย่า
เอาเหรอ
แบตหมด
แบตหมดมั้ง
แบตหมดมั้ง
โอ้โห
อ่ะไปนะ
หมูย่างสูตรกกอกบ่นี่
แมน
โอ้
น้ำจิ้มสูตร
สูตรก
ย
สุรินทร์
กอกปะทะสุรินทร์
เมื่อเช้ากับข้าวอะไรนะ
สุรินทร์
กับข้าวเอ่อ
อีกลางไอ้ภาคกลางกับอีสาน
ภาคอีสานกับภาคกลางปะทะกัน
โอ้
ไม่พีได้ตั้งสามพันเลย
เออ
แม่นบอก
หืม
แม่พีทำหมูย่าง
โอ้โห
ส่วนเสือทำน้ำจิ้ม
ใช่ส่วนแม่ดาเป็นคนย่าง
ส่วนแม่ดาก็จะ
เดี๋ยวป้าจะบ้านคอยกิน
ป้าดา
ย่าง รอกิน
เราก็รอกิน
เพราะว่าเราจะทำน้ำตกบ่หรือย่างไอ้น้ำตกบ่
อ้าว
น้ำตกก็ได้นะย่างเราไปทำซอย
ได้
ได้หมดได้หมดย่าทำน้ำตกก็อร่อยแต่เสือเขาทำน้ำจิ้มแล้วนะย่า
ซอยน้ำตกได้หมด ทำอะไร บ่ทำน้ำจิ้มเราบ่สูสุรินทร์บ่
ใช่เราก็คือจิ้ม
สุรินทร์
แต่มันน่าอร่อยมากเลยนะ
ย่าอย่าเปลี่ยนเมนู
น้องแม่พี
นี่เรามีเรื่อง
<laughs> ฮะ
มันน่าอร่อยมากเลยนะนี่
เยอะนี่ลวกกันนี่
เออน่าอร่อย
น่าอร่อยมากเลย
ข้อยก็ชิมนะคิดว่าพอดีหมักน่ะ
อืมถ้าติดมันอีกนิดนึงยิ่งโอ
ร้อนปวดปาริจิตคนรอ
เออลุงก็สั่งว่าลุงว่าเอาติดมันหน่อยเด้
เคนะ อืม
อย่า
ไม่ไม่
เฮ้ยระวังมันดำนะปะดามันดำนะปะดาพริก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 
อันนี้บอกก้อนก้อนนี้ ก้อนนี้ก็อันนั้นบอก
ปะดาอย่าทำให้เสียชื่อนะ
เราจะพลิกไปทางไหนนี่
ไม่ได้เขาไม่ได้ทำแบบนั้น
จ๋า เขาทำแบบไหนคะ
อ้าว
ไม่ได้ทำแบบนี้
ทำแบบไหนลูก
โอ้เป็นเถอะเนาะ
เอออ่ะ
เดี๋ยวนะโอ้ยกันเดี๋ยวเราได้กินพฤหัสละเบ้อ ลูกเอ้ย
อ่ะอ่ะ
วันนี้วันอาทิตย์นะคะ
อ่ะทำแบบไหนลูก ควันเข้าตาเหรอลูก
เดี๋ยวจะได้กินวันพฤหัสนะคะแอดมินขา
มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้
ไม่ได้
ฮะ หาอะไรคะ
อยากช่วยเสือ
ยังค่ะมันยังไม่สุกค่ะลูกอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะหนูเดี๋ยวเดี๋ยวมันสุกแล้วให้หนูอาจารย์มาใส่นะโอเคไหมคะ
หาอะไร ไม่ เขาจะหาควัน ควันเข้าตา
โอเคไหมคะอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะยัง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 เอาน้ำถาดเล็กไปเอาถาดใหญ่ๆเลย
อ๋อ เขาจะบังหน้า
โอ้
โอ้
ก็ควันมันเข้าตา
ยเจ้ากระช่างเฮ็ดนะมินเอ
โอ้
ย
ลูกหลานใครเออ
ยควันมันเข้าตา
หลานใครวะ
เอ้ยโคตรฉลาดเล้ยอ่ะ
โอ ยค่อยว่าเจ้าเสียมาใส่หมู
ไม่เขา
แถมระวังนะ
เออเขาบอกว่าเอาแบบ
กลัวหน้าด
ฮะ
คิดไม่ถึง
นี้
ำมันร้อนบอกกลัวหน้าดำ
มันควันเข้าตา
โอ้ย โอ้ยอย่าทำตกนะลูกอย่าทำตกนะเดี๋ยวป้าดาพริกค่ะเดี๋ยวหนูรออาจารย์มาใส่นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้
ไม่ตกไม่ตกตะแกรงมันใหญ่อยู่นะ
โอ้โอ้ ลุ้นไปด้วยทุกคนเราจะได้กินหมูพฤหัสนะวันนี้จากหมูวันอาทิตย์
<laughs>
จากหมูวันอาทิตย์เป็นหมูวันพฤหัส
เอ้ย ไม่ได้น้ำร้อนใส่ถ้วยมะขามเปียกให้แน่
หืม
น้ำร้อนอยู่ไหน น้ำร้อนน้ำร้อนอยู่สิเลยมันฮอนพี่น้อง
ไหนช่วยมะขามเปียก
ในกาในกาน้ำร้อนอยู่ในกา
เอาเอาหยิบออกทำไมลูก
นี่เอามาทางนี้
เอาหยิบออกทำไมลูก
ตาอยู่นี่อาตาก็ไม่ส่งเสียงมา
ไม่ไม่ไม่ยืมเลย ไปยิ้มเลยอย่าออกไปมันไม่สุกนะลูกเอาเข้ามาอีกนิดนึง
วันนี้แม่ครัว
โอ้เริ่มน่าทานแล้วเริ่มน่าทานแล้วนี่
แม่ครัวประชันกันนะคะ หลายคนเลยนะเนี่ย
อืมโอ้โห
ทั้งพ่อครัวทั้งแม่ครัวนะคะ
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะ ดูดู
ทั้ง อ่ะ หมูย่างเราก็น่ากินมากเลยนะ เอฟ ซีเอ้ยน้ำพริกก็จะเสร็จแล้ว
อืม ถ้าเราย่างนะมันมันจะนัวกว่าเราลวกนะ
อืม นัวสิ
มันอร่อยมันหอมไงหอมควัน
คุณ
เพราะว่าเราหมักแล้วด้วยเนาะ
ไฟด้วย มันหอมควันไฟ
คุณพรมาลสีครับ
น้ำจิ้มสูตรข่ากับสูตรปลาร้า มีสองสูตร
มีสูตรข่ากับสูตรปลาร้า
ไม่ต้องเอาอันนั้นลงไม่รู้จะเฮ็ดยังไงลูก
แต่ค่อยเอาสูตรข่า
ฮะไปเจอเลยอะ
เพราะว่าแล้ว
ลูกผม
โลกบนเรื่องละห้าละลาบเอากันเลย
ขึ้นหัว
ไม่ค่อยซอยไว้แล้วเนาะเดี๋ยวเขาย่างไม่ยากเลย แต่อันนี้มัน ติดยางมันเอาไม่ได้น้อยค่ะ
โอ้ยข้าวนี่ข้าวติดข้าวเด็กน้อย
ติดข้าวเด็กน้อย ติดข้าวเด็กน้อย
เอ๊ะพี่ช่องพี่ช่องโน้ช่องเจ้า
คุณภาษาอังกฤษ
อะไร
ไปหยิบโทรศัพท์เขา
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาคนไม่ได้ไลฟ์สดเลยมันมีอะไร
อย่าว่าเด้อ ข่อยอันขาคือกันตั้งใกล้กันแม่ลุงพันธุ์เอาของข่อย
ประมาณนี้โซ่หน่อยเสือ
ลุงพันธุ์เอาของข่อยไปจ
โซ่หน่อยหนึ่งสองภาค
นจนฮอดสิใดข่อยก็หาหาหาของข่อย
ว้าวว้า
อ
จะบอก
ว
ืม
ว่า อร่อย
เออ
อย่าบอกใครเชียว
โอ้
นี่ก็ประมาณนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นสูตรข่านี่สูตรปลาร้า
ใจ ไหนสูตรปลาร้าโอ้สูตรปลาร้าก็น่าจิ้มนะ สูตรข่าก็น่ากิน
หั่นใบหอมใส่ให้มีสีสันสวยงาม
ต้องหั่นหอมนะเราก็มาย่างหมูนะ หมูก็ไฟก็กำลังพอดีพอดีเลย
เลย ฮะ
อ่ะเพลงจากไหนอ่ะเพลงจากไหนอ่ะ ฮ่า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 ใครเปิดเพลงใครเปิดเพลง
เรื่องไง
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ร้องด้วยอืม
ฮ่า
เปิดไม่ทันไรนะร้องด้วยนะ
เออดีแล้วที่เขาร้องนะมันจะได้ถมไง
เราเหมือนต้นฉบับเลยนะเนี่ยติดแดงหรือเปล่าเนาะ นั่น สงสัยเราจะติดแดงแน่เลยเราเหมือนต้นฉบับเลย โอ้ย
เอาไปต้มโบสนะเจ้าจะลวกนั่นแหละ
เออเขาก็จะรู้
ที่ปิดไปแก๊สไปสิจ้ะ
ไม่โดนแล้วก็ยาก
เราย่างแล้วกันย่าง
เออเขาย่างละลูกมันนี่ก็ เออมันเอ๊ะ
มือนี่ย่างมืออื่นลวกก็ได้ตัว
เออ
เก่ง
หิวจังเลย
นี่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 หมูย่าง หมูย่างน่ากินมากเลยนะ
หอมใช่ไหมแอน
เออย่างสุกแล้วก็น่ากินมากเลยนะ
อืมย่างแล้วมันหอมย่าง
คุณผัดไทยสวัสดีค่
อืม
อ่ะถ้าเราลวกอะมันไม่
ะ
ย่างแล้วมัน
ไม่
สมใจ
หอ
รสชาติมัน
สวัสดี
มมากเลยแล้วก็น่ากิน
ไม่หอม
สวัสดีค่ะคุณ
สร้างย่างแบบ
สำหรับ
วลีพรสวัสดีค่ะ
ร้อนๆเนี่ย
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
คุณสมศักดิ์สวัสดีค่ะ คุณยงสวัสดีค่ะ
อืม บาทอืมเห็นไหม
พอดีย่างนี้พอดี
น่ากินมากเลย เอฟ ซี สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดา แฟมิลี่นะคะ มา
ทำอีกแล้วมืดก็เลิก
ช่วยงานบ้านป้าอ้วนนะคะ
มืดก็พอ
อืม
ไอ้มืดบอกไว้
ช่วยหิ้วปูนหรือ
มืดก็มืดก็พอ
ไอ้มืดบอกไว้ว่า
ว่าหิ้วทรายนะคะ
ถ้ามืดแล้วก็เลิกครับ
เราตัดสายไว้ได้ก็พอ
เออวันนี้ก็ทำไหม
ลุงก็มา
พอไหว
ปูกระเบื้องนะคะ
เออ
เราก็
ที่บอกก็เลิกไม่ได้เลย
คอย หยิบยื่นอะไรให้ก็ได้นะคะ
เออ
อ๋อ ต้องเหน็บไว้บอก เหน็บไม่ให้มัน
พี่อันพี่ขนมอยู่ในน้องนึกลองสิ
จ้า โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็
เทียนไม่ได้
จะมา ดูลุงปูกระเบื้องนะคะ เราก็อยู่ข้างล่างก็คอย
ไม่ใช่บ้านผม
เอาเลยไม่ได้จะทิ้งเลย
โอ้
มาดูไว้นะคะ
แม่อ้วนดูไว้ครับ
แม่อ้วนดูไว้
เออไม่ใช่บ้านผม
อ่าไม่ใช่บ้านผมนะแต่ผมทำให้แม่อ้วนนะ
ไม่ใช่บ้านผม
ครับ
ถ้าไม่ใช่แม่อ้วนนะผมคงไม่ทำให้นะเนี่ย
เออ ทำแต่ไม่ดีเท่านี้
เอ้ย
บ้านผมยังไงก็ได้แต่บ้านอ้วนต้องสวยนะ
โอเค
เออ ฟังให้จบ
ฟังให้จบนะคะแม่อ้วนว่าแม่อ้วนได้แม่โอ้ โอเคนะคะรีบส่งคลิปมาเลยละจ้า
รีบส่งคลิปมาเลย
โอ้โห
โอ้ยอย่างนั้นก็เมื่อยตายเดี๋ยวกันนะ โอ้โหแม่พีโอ้ยถ่ายช็อตเลย
เอาแบบ slow
มันอยู่กับ
เอ้ย
slow slow
เมียตาอ่อนกลัวอะไร
เออ
เมียช่างใหญ่
ก็บอกที่สโลอ่ะ
เออ
ช่างใหญ่ไม่ได้จะเป็นใครว่าเป็น
อืม ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
คู่นี้ด้วยไหม อันนี้ด้วยไหม
งานรับมุงรับเหมาทีนี้โอ้
นี่ปีนขึ้นมานี่ก็ได้แล้ว
ไม่คู่นี้ด้วยไหม
โห ตามตาอ่อนได้ไง
เออใส่มาเลยมาใส่มา
จะอ่อนกับบ้านคนละคนนึง
เอาแบบ ไม่ได้ให้วิชากันมาบ่
ไปเลยลุง สามคุสะใจลุงเลย
เป็นเมียช่างไม่ได้เอามามั่งบ่วิชาช่าง
แต่ ก็จะดูรู้มั่งนิดๆหน่อยๆ
เออ ไปตรงสามคู่เลยเดี๋ยวเจ๋ว เอาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปเรื่อยๆลุง
ติดตามเรื่อยๆตามคู่ซีคู่กันเรื่อยๆ
อ่ะสโลกดดัน
ลุงบอกว่าอย่ากดดัน
ลุงช่างฝากถึงแม่อ้วนแบบนี้
เอา นั่นโอ้โหหัวข้อเด็ดเลยโอ้โหขอทำตั้งแต่นานแล้วนะ
ใครมายืนก่อนลูกกลง
ฮะ
ใครมายืนก่อนลูกกลง
ใครยืนก่อนลูกลง
เนี่ย
อ๋อไอทีมงานเขามาสั่งเสื้อมันจะมีช็อตว่าเขามาสั่งเสื้อนะ
อ๋อเพื่อเขาดินไง ทีมงานของ
นิตยามันเข้าไปแล้ว
แอดมินคนช่วย คนช่วย คนช่วยช่วย
อ่าภาพค่อย
คนสวย
ภาพค่อยไม่รู้มันเป็นอะไร
ลูกสาวย่าชิสวยๆ กระเบื้องแผ่นหนึ่ง กินข้าวไหม
กลายเป็นผู้ช่วยไปแล้วทุกนั้น ผู้หยิบจับ
อืม ภาพมันกลายเป็นภาพสโลว์แล้วเนี่ย
ได้ไหมพัสดุ
มันฮ้อนบ่ อืม
ช่วยจับของ
อืม